สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ฝนก็ยังคงตกต่อเนื่อง แต่หนักๆสุดก็คือเห็นจะเป็นช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ คือ ฝนยังตกตลอดทั้งวันแล้วก็ฟ้าไม่เปิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็คือฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลยนะครับ แต่ก็เป็นผลดีกับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็ได้รับ ปริมาณฝนแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยขึ้นมาดูที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ปรากฏว่าแผงโซลาร์เซลล์ ก็เจอต้นไม้ มาบดบังเหมือนกันนะครับ เป็นต้น ขี้เหล็กกับต้น มะรุมนะครับ รู้สึกเมื่อมันได้รับฝนน่ะมันจะเจริญเติบโตได้ดี กิ่งก้านมันก็ออกมา ปิดบัง แผงโซลาร์เซลล์ผมนะครับ มองข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนานี่กำลังเขียวขจีเลยครับ เขาทำนาเสร็จกันแล้ว ต้นกล้าต้น ข้าวนี่ก็กำลังเจริญงอกงามนะครับ สวยงามดีเหมือนกันนะครับ กลับมาที่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เช้านี้แบตเตอรี่ผมเนี่ยก็ ลงไปอยู่ที่ประมาณ 9 กว่านะครับ นี่สายๆมาหน่อยก็คือ ขึ้นมาที่ 12 แต่ผมยังคงปิดระบบอยู่นะครับ เพราะว่ากลัวแบตเตอรี่มันจะเสื่อม ก็เลยคือตอนนี้ ผมเปลี่ยนไปใช้ระบบไฟบ้านก่อนชั่วคราว เพราะว่า ปัญหาก็คือถ้าให้ปล่อยให้มันลงหนักๆนี่คือแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยนะครับ มาดู ปริมาณแบตของเวลานี้นะครับ ประมาณ 9 โมงนะครับ ก็คือแบตอยู่ที่ประมาณ 25 โวลต์นะครับ ส่วนในระบบของไฟบ้านเมื่อสักครู่เนี่ยผมตัดระบบนะครับ เพิ่งจะกลับมาเปิดระบบ เข้าไปใช้ในระบบไฟบ้านนะครับ ก็คือ ผมปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือเท่ากับว่า วันนี้ในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ระบบไฟจากโซลาร์เซลล์ไม่มีเติมเข้าไปในระบบไฟบ้านนะครับ เพราะว่ามันเหลือไฟอยู่น้อยนะครับ ดูกระแสตอนนี้ที่ชาร์จเข้าในระบบก็คือประมาณ 2.9 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอกับการใช้งาน ตัวปลั๊กนี้เนี่ยเป็นปลั๊ก 12 โวลต์นะครับ ผมต่อมาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นระบบ 12 โวลต์ แต่เนื่องจากตอนนี้ไฟมันไม่เพียงพอก็เลยต้องตัดออกจากระบบเหมือนกัน ส่วนตัวเต้ารับข้างบนเนี่ยเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็คือไม่มีการเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆนะครับ ก็ทุกอย่างสวิตช์มาใช้ที่ไฟบ้านไปชั่วคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูอีกสักระยะ ถ้าสมมุติว่า ผมก็จะกลับมาเปิดใช้ระบบโซลาร์เซลล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนฟ้าฝนจะไม่เป็นใจนะครับ ก็คือฝนยังตกต่อเนื่องลงมาอีกแล้วนะครับ คือเดี๋ยวเดินลองไปเดินสำรวจที่ข้างนอกดูนะครับ ก็คือตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วครับ ดูเหมือนว่าวันนี้ทั้งวันน่าจะไม่หยุดตกครับ สิ่งที่ได้รับผลกระทบมาก ๆ คือระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับ ใครที่มี 2 ระบบ คือทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟระบบโซลาร์เซลล์ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือวันไหนที่ฟ้าปิดแล้วก็สับมาใช้ระบบไฟบ้านก็ได้ แต่มันจะเกิดผลกระทบสำหรับคนที่มี เพียงระบบเดียวคือระบบโซลาร์เซลล์ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เนื่องจาก ระบบโซลาร์เซลล์เราเนี่ยคงได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับสำหรับวันที่ฟ้าปิด ไม่ว่า เราจะใช้ระบบ on grid หรือระบบ off grid ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจหรือฟ้าปิดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ